หลายคนคงจะเคยได้ยินเรื่องราวของตำนานรักอันลือลั่นระหว่างคนกับงูที่จับพลัดจับผลูมาเป็นชู้กันนะครับ จนเกิดสายใยรักอันลือลั่นเป็นเด็กหญิงสาวใสบริสุทธิ์ไม่แปดเปื้อนแม้แต่โคลนตมแต่มีเส้นผมเป็นงู และเมื่อฟังดูหลายคนที่ไม่ชอบงูก็คงจะออกอาการอีอยู่ในใจใช่ไหมครับ และตามด้วยความเอ๊ะในใจ feel ยืนอึ้ง อืมอึ้งอึ้งนั่นมันอึ้ง และนอกจากนี้นะครับกฎฟิสิกส์มากมายมันก็พรั่งพรูเข้ามาในหัวทำไมเรื่องนี้มันแหกกฎธรรมชาติอะไรขนาดนี้ แต่ก็ยังว่าแหละครับขึ้นชื่อว่าตำนานก็ต้องมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กันเป็นปกติอยู่แล้ว แค่คนกับงูแค่นี้บอกเลย basic มากครับ งั้นไม่รอช้าเราไปฟังกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆของทางเพจเราด้วยนะครับ งูเก็งกองนะครับ เป็นเรื่องราวที่มาจากนิทานพื้นบ้านของกัมพูชาที่ว่าด้วยที่มาของงูบนโลกมนุษย์ เรื่องมันมีอยู่ว่านานมาแล้วสมัยนั้น งูมีเพียงงูเก็งกองชนิดเดียว งูชนิดอื่นๆยังไม่เกิดมาบนโลกใบนี้ เอาสิ เริ่มเรื่องมาก็ท้าทายหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียวนะครับ โดยเนื้อเรื่องนะครับจะเล่าถึงผัวเมียคู่หนึ่งฝ่ายเมียเนี่ยชื่อนางหนีนะครับ ส่วนฝ่ายผัวนั้นไม่ปรากฏชื่อ ทั้งสองมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่านางเอ็ด ผัวของนางหนีเนี่ยมักเดินทางเข้าไปค้าลูกปัดในเมืองเป็นเวลานานๆ จนวันหนึ่งขณะที่สามีของนางหนีไม่อยู่ นางหนีและนางเอ็ดเนี่ยได้ออกไปหาฟืนในป่าพร้อมขวานคู่ใจ เมื่อนางหนีเห็นต้นไม้สูงใหญ่ จึงเงื้อขวานฟันต้นไม้นั้น ปรากฏว่าคงจามแรงเป็นนิดนึงนะครับ ขวานเจ้ากรรมเนี่ยจึงหลุดมือลอยระริ้วปลิวหายเข้าไปในป่า เรื่องใหญ่มากเลยนะครับ ขวานหายเนี่ยเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ยังชีพพื้นฐานของสาวชาวป่าเลยนะครับ เพราะถ้าไม่มีขวานคู่ใจอ่ะต้องอดตายแน่นอนครับ แต่เหมือนคราวเคราะห์มาเยือนชีวิตนะครับ ถ้าปิวตกน้ำไปเจอเทพารักษ์ก็โชคดีไปอาจได้ขวานเงินขวานทองมาเปลี่ยนชีวิตเลยทีเดียวนะครับ แต่ดวงคนมันจะได้ผัวเพิ่มอะเนาะ ขวานดันหล่นลงไปในโพรงงูพอดีพอดีนะครับ งูก็เลื้อยออกมาต้อนรับ เมื่อนางหนีเห็นงูเข้านะครับก็ตกใจเล็กน้อยนะครับ เพราะว่างูมันมีขนาดใหญ่ไซส์น้องอนาคอนด้าเลยทีเดียวนะครับ และงูตัวนี้ก็อ้างว่าเขาเป็นถึงราชางูอีกต่างหากนะครับ และแทนที่จะเห็นงูแล้ววิ่งหนีป่าราบนะครับ นางกลับทำใจดีสู้งูและบอกให้งูส่งขวานคืนกลับมาให้หน่อย แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพญางูมันคิดอะไรของมันอยู่ หรือว่านางหนีเนี่ยอาจจะมีรูปลักษณ์รูปทรงองค์เอวสวยประจักษ์จนตกหลุมรักเมื่อแรกเจอเลยนะครับพญางูเลยให้ข้อเสนออย่างชัดถ้อยชัดคำกลับไปว่าถ้ายอมเป็นเมียข้าข้าจะส่งขวานให้แต่โดยดี แต่ถ้าเจ้าไม่ยอมข้าก็จะไม่ให้ขวานเจ้าหรอก <laughs> เป็นยังไงล่ะครับ ราชางูเปิดเกมรุกได้เด็ดขาดไหมล่ะครับ และในเรื่องนี้นะครับเขายังบอกอีกว่านางหนีเนี่ยเป็นหญิงเจ้าชู้ประกอบกับความเหงาหรือสัมผัสได้อะไรบางอย่างจากราชางูนะครับจึงตอบกลับแบบตัวแม่ว่าถ้าเจ้าคืนขวานมาให้ข้าข้าจะยอมเป็นเมียเจ้า มันง่ายกว่าที่คิสนะครับ ราชางูจึงส่งขวานคืนให้ระหว่างส่งขวานนางก็บอกกับราชางูอีกว่า ข้าจะรักษาสัญญาพอตกเย็นจะให้ลูกสาวมาตามไปหา คันพบค่ำนะครับนางหนีเนี่ยผู้มั่นคงในสัญญากับงูชู้นะครับแต่ไม่มั่นคงกับสามีที่ออกไปทำมาหากินเลยนะครับก็ให้ลูกสาวที่ชื่อนางเอสเนี่ยมาที่โพรงงูแล้วส่งเสียงว่า งูเก็งกองแม่ให้มาตาม ขันงูได้ฟังอย่างนั้นก็เลื้อยลำตัวอันใหญ่โตออกจากโพรงนะครับทำให้ลูกสาวนางนีเนี่ยกลัวจนตัวสั่นก้าวขาแทบไม่ออกเลยทีเดียวนะครับแต่ก็เพราะความกลัวแม่จะดุนะครับจึงจำใจพางูไปที่บ้านเมื่อถึงบ้านนางหนีนะครับก็คุยกันสัพเพเหระนะครับงูจึงรู้ความจริงว่านางหนีมีสามีแล้วและปัจจุบันเนี่ยออกไปค้าขายนอกบ้านไม่รู้จะกลับมาเมื่อใดแต่เมื่อมาแล้วนะครับถ้าจะไม่ทำอะไรเลยนะก็แลดูจะมาเสียเที่ยวนะครับเพื่อที่จะมาคุยแล้วก็กลับเนี่ยเขาอยากได้เมียนะครับไม่อยากได้เพื่อนคุย <laughs> แต่นั่งคุยกันไปคุยกันมาก็คงตกลงกันแหละครับว่าจะข้าม friend zone กันทั้งคู่นะครับนางหนีก็เลยให้ข้อเสนอว่าถ้าวันใดไม่ให้ลูกไปตามอย่าออกมาเด็ดขาดเพราะนั่นหมายถึงว่าสามีเธอกลับมาแล้ว เมื่อทั้งคู่ตกลงกันเสร็จทั้งสองจึงร่วมหลับนอนกันอ้าวตรงเนี้ยบางคนอาจจะอือใช่ไหมครับคนกับงูมันจะมาหลับนอนกันได้ยังไงนะครับแต่อย่าสงสัยเลยครับแต่เรื่องนี้มันเป็นนิทานพื้นบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเขียนเรื่องให้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับโดยให้ราชางูเนี่ยกลายร่างเป็นหนุ่มหล่อมาดแมน handsome สไตล์ขแมร์ boy นะครับแบบว่าหล่อถูกใจนางหนีเป็นที่สุดนะครับแล้วก็ร่วมหลับนอนกันนั่นเองนะครับ จนนานวันผ่านพ้นไปนะครับนางหนีก็ตั้งท้องกับงูผู้เป็นชู้นะครับวันหนึ่งมีนางก็กลับมานะครับพอเห็นนางหนีตั้งท้องก็ตกใจสิครับอาการงงเป็นไก่ตาแตกเลยทีเดียวตัวเองไม่อยู่ภรรยาไปตั้งท้องกับใครมานะครับถ้าเป็นผัวคนอื่นเนี่ยคงไล่หนีไปซะตอนนั้นเลยนะครับแต่นี่เป็นชายชาติขแมร์ที่เต็มไปด้วยความอดทนทำตัวเป็นโคนันหนุ่มแอบสืบแบบลับๆอยู่นะครับแล้วก็นำความสงสัยเนี่ยไปถามลูกสาวลูกสาวก็เล่าให้ฟังแต่โดยดีโดยไม่ลังเลเลยนะครับบอกว่าแม่ตั้งท้องกับงูเก็งกองและเล่าพฤติกรรมของแม่กับงูให้พ่อฟังอย่างละเอียดยิบเลยนะครับแหม แสดงว่าอยู่ในเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์เลยทีเดียวนะครับนางเอสเนี่ย <laughs> แล้ววันหนึ่งนะครับนางหนีเนี่ยก็ออกไปเยี่ยมญาติต่างหมู่บ้านนะครับสามีของนางหนีจึงออกอุบายให้นางเอสเนี่ยไปหลอกงูเก็งกองมาที่บ้าน ครั้นพองูเลื้อยผ่านหน้าประตูเข้าบ้านมานะครับสามีของนางหนีเนี่ยก็ฟันคองูขาดแล้วก็ตัดหางไปวางบนหิ้งพระ เอาท่อนหัวเนี่ยไปห้อยบนต้นพุทรา
ส่วนลำตัวก็ถลกหนังนะครับ เอาไปทำอาหาร
สไตล์ fine dining ไว้รอเมียนะครับ ชื่อเมนูว่าซอมลอปั้วเกงกองนะครับ ก็แปลว่าแกงงูเกงกองนั่นเองนะครับ ไว้รอเมียรักกลับมากินกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวสุขสันต์พอนางหนีกลับบ้านมานะครับ ผัวก็พร้อมเสิร์ฟเลยครับกลิ่นหอมตลบอบอวนเลยทีเดียวนะครับ เห็นน้ำแกงมันลอยฟ่องน่ากินยิ่งนัก ก็ถามลูกสาวว่าแกงอะไรทำไมมันถึงหม้อใหญ่ไซส์งานวัดขนาดนี้นะครับ ลูกสาวก็เลยตอบว่า
เป็นแกงหมูจ้ะแม่จ๋า
และระหว่างที่กำลังกินข้าวอยู่นั้น อีกาที่เกาะอยู่ที่กิ่งไม้ก็ได้ร้องว่า กากากลืนกินเนื้อผัวตัวเอง นางนีได้ยินจึงสงสัยจึงหันขวับไปที่กาก็เห็นหัวงูห้อยอยู่บนกิ่งพุทราเธอก็เข้าใจทันทีว่าสามีงูของเธอตายแน่แล้วนะครับ พลันความผูกพันระหว่างกันทำให้เธอถึงกับน้ำตาร่วงพู
หยดลงพื้นแจ๊ะแจ๊ะเลยทีเดียว
สามีนางนีเห็นเข้าจึงถามว่าทำไมน้ำตาร่วงร้องไห้เพราะเหตุอันใดนางหนีก็เลยใช้ไหวพริบรีบตอบกลับมาว่าข้าวร้อนแกงร้อนก็เลยคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวจึงทำน้ำตาร่วงแล้วอีกาตัวเดิมก็ร้องขึ้นมาอีกนะครับว่ากากากินเนื้อผัวตัวเองหัวอยู่บนต้นพุทราหางอยู่บนหิ้งสิ้นเสียงกาปุ๊บนางนีก็มองไปทางหิ้งพระก็เห็นหางงูสามีตัวเองแม้จะพยายามเก็บอาการไว้นะครับแต่สามีก็จับได้นะครับและมั่นใจเป็นอย่างมากว่าเรื่องที่ลูกสาวเล่าให้ตนเองฟังนั้นเป็นความจริงแท้แน่นอนเมื่อสามีเห็นว่านางนีท้องใหญ่ใกล้คลอดก็เลยออกอุบายชวนไปอาบน้ำสระผมให้ใจเย็นในแม่น้ำครั้นถึงแม่น้ำนะครับขณะที่นางนีเนี่ยเตรียมตัวลงอาบน้ำสามีก็เลยพูดขึ้นว่าท้องเองใหญ่มากเลยนะอีกไม่กี่วันก็คงคลอดนางนีก็เลยตอบกลับไปใช่จ้ะพี่จ๋าลูกออกมาคงหน้าเหมือนพี่แน่ๆเลยพอสามีได้ยินดังนั้นลมออกหูทันทีสิครับลูกในท้องนี่มันไม่ใช่ลูกข้ามันจะหน้าเหมือนข้าได้ยังไงนางนีสะดุ้งโหยงนะครับหน้าถอดสีใจหล่นไปตะตุ่มเลยนะครับเอ็งคิดว่าข้าไม่รู้เหรอว่าเอ็งมีชู้วันนี้แหละข้าจะฆ่าเอ็งกับลูกให้ตายตามชู้เอ็งไปสามีก็ใช้ดาบฟันไปที่ท้องของนางนีจนนางนีตัวขาดสองท่อนเลยนะครับแต่แล้วสามีของนางนีก็ต้องตกใจแทบสิ้นสตินะครับเพราะสิ่งที่ออกมาจากท้องไม่ใช่ทารกนะครับแต่เป็นงูเยอะแยะเต็มไปหมดทุกสายพันธุ์เลยนะครับสามีนางนีเนี่ยจึงใช้มีดไล่ฟันงูด้วยความแค้นนะครับแต่แม้สามีที่จะฟันงูตายไปมากนะครับแต่งูเหล่านั้นก็เลื้อยเข้าป่าและหนีลงน้ำไปมากต่อมากด้วยเหตุนี้งูจึงเกิดขึ้นมามากมายบนโลกมนุษย์เป็นงูสายพันธุ์ต่างๆที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับด้วยความโกรธบวกความเครียดแค้นจนทำให้หน้ามืดนะครับทำให้สามีนางนีเนี่ยไม่ทันระวังตัวลื่นล้มทับมีดตัวเองเสียชีวิตอยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะที่เกิดที่กัมพูชาถ้าเกิดที่บ้านเราเนี่ยเขาก็ต้องตั้งชื่อจุดนั้นว่าเป็นน้ำตกฟันเมียบ้างแอ่งล้มทับมีดบ้างอะไรทำนองนี้นะครับเพราะว่าบ้านเราอะชอบแบบว่าตั้งชื่อสถานที่ตามเหตุการณ์สำคัญนะครับ แล้วเรื่องงูเก็งกองฉบับนิทานพื้นบ้านนะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับพอเรื่องจบลงนะครับทุกคนสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วผู้หญิงที่มีหัวเป็นงูเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของเรื่องงูเก็งกองนี้นะครับ ในตำนานเนี่ยนอกจากเป็นเรื่องของคนมีชู้กับงูแล้วยังเป็นตำนานเล่าเรื่องการเกิดของงูชนิดต่างๆอีกด้วยนะครับจากเค้าโครงเรื่องของงูเก็งกองเนี่ยนักสร้างหนังอ่ะเขาก็จับไปสร้างสรรค์เสริมแต่งเพิ่มเติมเรื่องราวเดิมในนิทานพื้นบ้านนะครับสาเหตุที่เพิ่มเติมมันก็คือเนื้อหาเนี่ยมันจะจบภายใน สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับเพราะมันสั้นมากนะครับก็เลยแต่งเรื่องราวที่เหลือขึ้นมาเพื่อให้เป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์นั่นเองนะครับโดยเรื่องราวของภาพยนตร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวหลังจากที่สามีของนางนีเนี่ยล้มทับมีดและเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมครับจะมีงูตัวหนึ่งเนี่ยรอดไปได้และได้เติบโตขึ้นนะครับแต่ด้วยพลังแห่งธรรมชาติก็ทำให้งูตัวนั้นเนี่ยสำรอกแหวนวิเศษออกมาวงหนึ่งนะครับซึ่งสามารถที่จะทำให้มันเนี่ยกลายร่างเป็นมนุษย์ได้โดยงูตัวนั้นเนี่ยมีชื่อว่าเวสนานะครับหลายปีต่อมาเวสนาเนี่ยเติบโตขึ้นเป็นผู้ชายที่หล่อเหลาแล้วก็ตกหลุมรักกับลูกสาวของเศรษฐีที่ชื่อว่าโสริยานะครับขณะที่พวกเขากำลังมีความรักกันนะครับแม่เลี้ยงของโสริยาซึ่งอิจฉาในความสัมพันธ์ของพวกเขามันต้องแบบนี้นะครับตัวร้ายเนี่ยจะต้องเป็นแม่เลี้ยงนะครับบทมันจะเข้มข้น นางได้วางแผนที่จะแยกพวกเขาออกจากกันนะครับและเมื่อแม่เลี้ยงของโสริยารู้ว่าเวสนาเป็นงูนะครับนางได้ไปขอความช่วยเหลือจากแม่มดที่สามารถถอดหัวออกได้แบบผีกระสืออืมแฟนตาซีไปอีกนะครับให้ช่วยเล่นงานทั้งคู่นะครับโดยมีแหวนวิเศษของเวสนาเนี่ยเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนแม่มดเนี่ยก็ทำทุกวิถีทางเรื่องมันก็มาจนถึงแบบจุดพีคนะครับแม่มดก็ยึดแหวนมาได้นะครับจึงทำให้เวสนาเนี่ยต้องคำสาปนะครับจนทำให้คืนร่างกลายเป็นงูตามเดิม แต่โสริยาเนี่ยก็ยังรักสามีของตัวเองอยู่นะครับถึงแม้จะรู้ว่า เป็นงูก็ตามนะครับและนางก็หนีรอดออกมาได้นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเธอก็ได้ให้กำเนิดทารกเพศหญิงชื่อว่าคันตรานะครับและเธอก็เกิดมาพร้อมกับเส้นผมที่เป็นงูตัวเล็กๆเนื่องจากแม่มดก็ได้สาปแช่งครอบครัวของเธอไว้เช่นกันและเธอเนี่ยก็เวียนว่ายไปหาพ่อเธอทุกวันที่อยู่ในร่างงูนั้นนะครับและเมื่อเธอโตขึ้นนะครับจู่ๆพ่อของเธอก็กลายเป็นหินนะครับและแม่ของเธอก็ถูกแม่มดใจร้ายเนี่ยลักพาตัวไปและบังคับให้กินเลือดกินเนื้อดิบเป็นอาหารจนกลายเป็นบ้าในที่สุดนะครับ
และเธอ
หลังจากที่คันตราเนี่ยกลายเป็นลูกกำพร้านะครับและกลายเป็นคนรับใช้ของแม่มดที่น่าเกลียดนะครับ
และหนทางเดียวที่จะแก้คำสาปได้นะครับก็คือต้องได้แหวนวิเศษของพ่อเธอคืนมา ซึ่งตอนนี้มันห้อยอยู่บนคอของแม่มดผู้ชั่วร้ายนั่นเองครับ
นอกจากจะต้องคอยรับใช้แม่มดใจร้ายนะครับคันตาเนี่ยก็ต้องคอยดูแลแม่ของเธอซึ่งตอนนี้อาการก็เริ่มหนักขึ้นทุกวันนะครับหนักจนกระทั่งจำหน้าลูกสาวไม่ได้ซะด้วยซ้ำนะครับจนวันหนึ่งนะครับคันตาเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าเวลาตกดึกนะครับแม่มดเนี่ยจะถอดหัวกับไส้ออกไปหากินตามปกตินะครับและคันตาก็วางแผนนะครับเพราะว่าเธอสังเกตว่าทุกครั้งที่แม่มดจะถอดหัวกับไส้ออกไปเนี่ยเธอจะไปถอดในห้องห้องนึงซึ่งมีลูกกรงกั้นอยู่นะครับและก็จะทิ้งร่างไว้นะครับและร่างนั้นนะก็จะสวมสร้อยที่เป็นแหวนวิเศษของพ่อของเธออยู่นะครับวันหนึ่งนะครับเธอก็เลยวางแผนว่าจะเอาไม้เนี่ยไปเขี่ยสร้อยมาให้ได้
และเธอก็ทำตามแผนนั้นนะครับ แต่ว่าบริเวณหน้าห้องเนี่ยจะมีกรงซึ่งกักขังแม่ของเธออยู่ ซึ่งตอนนี้อาการก็หนักถึงขั้นจำหน้าลูกสาวไม่ได้แล้วล่ะครับ ว่าใครเป็นใครนะครับ เมื่อลูกสาวเข้าไปใกล้เนี่ยเธอก็จะเคาะขันทองเหลืองที่แม่มดให้ไว้ให้เป็นสัญญาณนะครับ แม่มดอ่ะก็รีบกลับมานะครับ แล้วคันตาเนี่ยก็รีบหาไม้เนี่ยมาดึงสร้อยดึงแรงไปหน่อยนะครับ จนทำให้ สร้อยเนี่ยเกี่ยวกับขอนไม้ แต่ว่าร่างของแม่มดเนี่ยตกลงไปในลาวานะครับทำให้แม่มดเนี่ยสิ้นใจตายตรงนั้นเลยนะครับ แล้วคำสาปทุกอย่างก็คลี่คลายนะครับ แม่เธอก็หายเป็นบ้าพ่อเธอก็หายเป็นหินนะครับ แล้วเธอก็เอาแหวนวิเศษไปสวมให้พ่อเธอกลับกลายเป็นมนุษย์เช่นเดิม และเส้นผมที่เป็นงูยั่วเยี้ยของคันตานะครับ ก็กลายเป็นเส้นผมยาวสลวยประหนึ่งใช้เคราตินเคลือบทุกวันเลยนะครับ และทุกคนในครอบครัวเนี่ยก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบ้านหลังใหญ่ตามเดิมนะครับ นี่ก็คือบทส่วนขยายจากนิทานพื้นบ้านมาเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์แต่มันก็หลายสิบปีมาแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่น่าจะเคยผ่านตามมาบ้างที่นำแสดงโดยคุณวินัยไกรบุตรนั่นเอง เรื่องนี้ได้ฉายโรงภาพยนตร์แล้วนะ ถ้าหาดีๆอาจจะมีให้ดูอยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เสริมแต่งจากเรื่องนี้มาอีกทีนึงนะครับทำให้มันเรื่องราวมันอาจจะแบบไม่ได้แฟนตาซีจ๋าเหมือนเรื่องที่เราเคยดูกัน แต่เรื่องที่เป็นตำนานนะครับ แล้วก็เป็นงูเก็งกองเวอร์ชั่นแรกที่ผมเคยดูเลยเนี่ยต้องยกให้เวอร์ชั่นภาคพิสดารที่นำแสดงโดยคุณขวัญภิรมย์หลินนะครับ ก็อ้อนคุณแม่ให้พาไปดูในโรงภาพยนตร์เลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องนี้ เรื่องนี้มันก็จะเป็นแฟนตาซีหลุดโลกจ๋าไปเลยนะครับ เริ่มต้นเรื่องเนี่ยด้วยการที่มีหญิงสาวคนหนึ่งออกไปหาหน่อไม้นะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องเดิมเลยครับทำเสียมหล่นลงไปในโพรงงูนะครับ แล้วก็คุยกับงู งูก็บอกว่ายื่นข้อเสนอเหมือนเดิมเลยครับ ถ้ายอมเป็นเมียข้าข้าจะคืนเสียมให้นั่นเอง แต่เรื่องนี้เขาจะสร้างปมให้คนงูกับมนุษย์เนี่ยมี something กันนิดนึงนะครับ โดยที่จะมีคนมาล่าของป่าล่างูใช่ไหมนางเอกก็เลยจับงูใส่ลงไปในตะกร้าหน่อไม้ แล้วก็บอกว่าไม่มีงูอยู่แถวนี้อ่าก็สร้างความประทับใจระหว่างกันและกัน พอตกดึกงูก็มาหาตามคำสัญญานะครับ แต่เวอร์ชันนี้จะโหดสยองกว่าก็คืองูเนี่ยจะไม่กลายร่างเป็นมนุษย์นะครับ แล้วคนก็จะโจ๊ะทิ้งนางๆกับงูแบบเป็นงูอย่างนั้นไปเลยนะครับ เรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควรนับสมัยนั้น เพราะว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ค่อนข้างที่จะทุนต่ำมากๆเลยนะครับ ถ้านึกออกนะครับ มันจะเป็นสมัยเดียวกับที่ภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบออกฉายอะไรเทือกๆนั้นแหละครับ production อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเทียบเท่าบ้านผีปอบเลยจะไม่ได้แบบหวือหวาอลังการนะครับ เสียงในฟิล์มก็ยังเป็นเสียงพากย์ซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ดำเนินเรื่องไปตามที่ได้ยินมานั่นแหละครับ นางก็ท้องนะครับกับงูนะครับ หลังจากที่โจ๊ะทิ้งนางก็ไปเพียงข้ามคืนเดียวนะครับ แล้วงูก็หายไปเลยไม่มาอีกเลยนะ แล้วก็เป็นที่ครหาของชาวบ้านมากๆเลยนะครับ ว่าท้องกับใครอะไรเงี้ย แล้วชาวบ้านก็มองนางไม่ดี จนกระทั่งวันหนึ่งนางก็ไปคลอดลูกนะครับ โดยคลอดเองด้วยนะ แล้วก็ตัดสายรกอะไรเองด้วยเนี่ยมันสตรองตรงนี้นะครับ แล้วลูกออกมาเนี่ยก็มีหัวเป็นงูนะครับ เธอก็เลยแบบ เอาใบตองมาคลุมลูกไว้แบบไม่อยากเห็นภาพสยดสยองต่อหน้านั้นนะครับและสักพักหนึ่งนะครับเมื่อเสียงเด็กหยุดร้องนะครับ งูบนหัวก็หายไปนะครับอันนี้ก็สืบถือเป็นฟังก์ชันพิเศษสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับก็คือว่างูบนหัวเนี่ยจะออกมาเฉพาะเวลาที่เธอโกรธเสียใจหรือว่ามีความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับและเมื่อโตขึ้นนะครับก็เช่นกันนะครับต้องมีจุดพลิกผันในเรื่องนะครับ เธอคนนี้ก็เลยไปเล่นกับเพื่อนเล่นไปเล่นมาหกล้ม ก็เลยทำให้ร้องไห้นะครับเมื่อร้องไห้ก็ทำให้มีสิ่งดุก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 อยู่บนหัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเพื่อนอีกคนนึงก็มากระชากผ้าคลุมผมออกกลายเป็นงูเยอะแยะเต็มหัวไปหมดนะครับ หนังไทยตามขนบนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เกิดสิ่งแปลกปลอมใช่ไหมครับชาวบ้านก็จะมาลุมไล่ออกจากหมู่บ้านไปหาว่าเป็นปีศาจแล้วก็เผาบ้านเผาเรือนอะไรสองแม่ลูกก็เลยย้ายไปอยู่ในถ้ำกลางป่า จนกระทั่งวันหนึ่งลูกสาวโตขึ้นนะครับเธอเนี่ยสามารถสื่อสารกับงูได้ด้วยนะครับกลายเป็นสาวหุ่นสะบึมเลยนะครับเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆในหมู่บ้านมากมายเลยจนกระทั่งการมาถึงของพระเอกนะครับซึ่งเป็นหนุ่มกรุงเทพนะครับก็ไม่ได้มีบทอะไรมากมายหรอกครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนสุดท้ายนะครับมาถึงตอนท้ายๆเรื่องนะครับที่มีลูกชายของกำนันนะครับมาข่มขืนนางทำให้นางเนี่ยกลายร่างเป็นงูแล้วก็กัดลูกกำนันตายนะครับแล้วก็กำนันเนี่ยก็โกรธแค้นมากก็เลยมาฆ่าแม่นางแล้วนางก็โกรธแค้นนะครับตรงนี้มันเป็นจุดหักเหที่ทำให้นางเนี่ยสติหลุดไปเลยนะครับก็ทำให้นางเนี่ยไม่ได้แค่มีงูบนหัวเท่านั้นแต่กลายร่างเป็นนางพญางูผีไปเลยนะครับแล้วก็ตามแก้แค้นทุกคนที่ฆ่าแม่ของเธอเนี่ยครับแล้วก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับหนังไทยนะชอบตัดห้วนๆนะประมาณแบบว่าถ้าสมมติอย่างบ้านผีปอบอย่างเงี้ยพอวิ่งไล่กันเสร็จออกจากตุ่มมาผีปอบเดินไปตามทางอย่างเงี้ยขึ้นว่าจบบริบูรณ์เฉยเลยนะครับเรื่องนี้ก็เหมือนกันพอ แก้แค้นเสร็จอะไรเสร็จวิ่งออกจากป่ามาเจอพระเอกกอดกันแล้วก็จบเลยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะครับก็เป็นงูเก็งกองเวอร์ชันที่พิสดารสมชื่อจริงๆนะครับจากนางพญางูเนี่ย จากงูเด็กที่มีงูบนหัวไม่ใช่นางพญางูกลับกลายเป็นนางพญางูที่แบบว่าเป็นงูทั้งร่างเลยนะครับแล้วก็ตามไล่ฆ่าคนอุ้ย ก็ถือว่าตื่นตาตื่นใจดีนะแต่ก็แอบผิดหวังในสิ่งที่เคยได้ยินมามันต้องมีกระสือมันต้องมีนู่นมีนี่มีนั่นแต่แต่ว่าแล้วก็ ฉากคลาสสิกนะครับฉากที่พาเมียไปอาบน้ำแล้วผ่าท้องเมียอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็ตัดออกไปเลยแล้วก็ตอนเราดูแล้วก็เฮ้ยมันหายไปไหนทำไมมันเบื่อทำไมไม่เหมือนที่แม่เล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับก็งูเก็งกองก็สำหรับผมก็มีเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเผื่อมีเรื่องราวอะไรดีๆที่ผมเอามาเล่าให้ฟังจะได้ไม่พลาดกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมไปหาชมกันนะครับงูเก็งกองทุกเวอร์ชั่นเลยนะครับอาจจะใครคุยเก่งๆก็อาจจะหาพอดูได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ย หายากอ่ะถ้าใครหาเจอก็บอกแล้วกันนะครับผมก็อยากดูเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ